อุ้ยฝาท้ายเบามากนะครับ ด้านท้ายเขานี่แบบสวยมากนะ fitment เขาลงตัวมากๆนะ คือเราขับตำนานนะครับ สองร้อย แบบนิ่ง ๆ เลยนะคันนี้นะ เถื่อนมากนะ วันนี้เราอยู่กับรถที่ได้รับแรงบันดาลใจจากสนามแข่งนะครับ นี่คือ GR Corolla นะครับ Toyota บอกว่าถ้าเกิด บี เอ็ม เนี่ยมี M Division นะครับ Toyota เนี่ยก็มี GR Division เหมือนกันนะครับ ถือว่าเป็น Division ที่เป็น High Performance Line Up นะของ Toyota นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณที่ทดสอบนะครับจาก Toyota Motor ประเทศไทยด้วยนะครับ เป็นอะไรที่สมกับการรอคอยมากๆนะครับ หน้าตาของ GR Corolla Model Year ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเขามีการปรับแล้วนะครับ คือเขาทำให้ตัวรถเนี่ยมีความสปอร์ตมากขึ้นนะ แล้วก็มีเอกลักษณ์มากขึ้นนะครับ สังเกตดีๆนะครับว่ากันชนหน้าแบบนี้เนี่ยเราจะเจอในรถหลาย ๆ รุ่นที่มันเป็นรถถนนแล้วนะครับ จะได้รับแรงบันดาลใจจาก GR Corolla นะครับ GR Yaris อะไรแบบนี้นะครับ ก็คือคนนี้เนี่ยเขาเป็น master นั่นเองนะ คือเป็นต้นแบบนะครับในการที่จะเอาดีไซน์คิวต่าง ๆ เนี่ยไปลงในรุ่นที่เป็น GR Sport ด้วยนะครับ คือกระจังหน้า Gloss Black ของเขาเนี่ยออกแบบมาเนี่ยทำให้รถคันนี้เนี่ยมันดูดุดันไม่พอนะครับ การออกแบบแบบใหม่มีการปรับปรุงให้ดีขึ้นด้วยนะครับ สังเกตดีๆว่าเราจะเจอช่องด้านหน้าเนี่ยขนาดใหญ่นะครับ สังเกตว่าตรงกลางตรงนี้เนี่ยจะเป็นช่องที่จะทำให้รถเนี่ยเอาอากาศเนี่ย cooling ตัวเบรกนะครับ แล้วก็ลดในเรื่องของการต้านอากาศนะ แล้วก็ด้านซ้ายของตัวกันชนเนี่ย อันนี้จะเป็น cooling ตัวหม้อน้ำนะครับ หรือว่าจะเป็นพวกระบบหล่อเย็นของตัวเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ด้านขวาเนี่ยเราจะเจอเป็นช่องตันๆแบบนี้นะครับ เพราะว่าด้านขวามันไม่มีอะไรเขาจะปิดเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะ improve aerodynamic นะครับ แล้วก็มีช่องที่ตัว cooling brake เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่เรียกได้ว่าเจอกันใน GR ทั้ง GR Yaris นะแล้วก็ GR Corolla เหมือนกันนะครับ ฝากระโปรงหน้าของ GR Corolla นะครับออกแบบมาให้มีลักษณะปูดๆนูนๆแบบนี้เนี่ยไฮไลท์ความทรงพลังของเครื่องยนต์นั่นเองนะครับ จะออกแบบมาให้ดูโป่ง ดูบวมๆนิดนึงนะ พร้อมกับช่องที่ระบายอากาศนะครับที่จะวิ่งเข้ามาในตัวกระจังหน้าเนี่ยแล้วก็วิ่งออกไปด้านบนตรงนี้นะครับเพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพนะครับของพวกระบบ aerodynamic นั่นเอง หลาย ๆ รายละเอียดเนี่ยของตัวรถเนี่ยใช้เป็นอลูมิเนียมหมดเลยนะครับเพื่อที่จะลดน้ำหนักของตัวรถให้ได้มากที่สุดนะครับ stiffness ต่างๆเนี่ย improve นะครับแล้วก็ดีขึ้นกว่ารุ่น Corolla ปกติเนี่ยเยอะเลยนะครับโดยการที่จะเพิ่มจุดเชื่อมตัวถังนะครับหรือว่า spot welding นะครับแล้วก็ใช้กาวที่เชื่อมตัวถังแบบคุณภาพสูงเนี่ยมาช่วยทำให้ตัวรถเนี่ยมีความแข็งแรงนะครับแล้วก็ลดในเรื่องของ body roll ต่างๆ ด้วย อันนี้ถือว่าเป็นรายละเอียดพิเศษเลยนะครับเฉพาะรุ่นที่เป็น GR จริงๆนะครับโป่งล้อของตัวรถเนี่ยออกแบบมาให้กว้างนะครับกว่าตัว Corolla ปกติเนี่ยถึง สิบ เซนเลยนะครับด้านกว้างของเขาเนี่ยกว้างจริงๆนะครับแล้วก็เราสังเกตดีๆว่า เรามองด้านข้างของตัวรถเนี้ย fitment เขาลงตัวมากๆนะไฮไลท์นะครับความเป็นขับสี่นะครับหรือว่า GR โฟร์ ของเขาเนี่ยได้อย่างดีเยี่ยมเลย สังเกตดีๆว่าโป่งล้อเนี่ยจะถูกดันออกมานะให้ match กับตัวด้านหลังด้วยนะครับตัวล้อที่ให้มาเนี่ยเป็นล้อขนาด สิบแปด นิ้วนะครับหน้ากว้างของตัวล้อเนี่ยทั้งหน้าหลังเท่ากันนะอยู่ที่ แปดจุดห้า นิ้วนะครับให้มากับยาง Yokohama Advan Apex วี หกศูนย์หนึ่ง นะครับขนาดยางนะครับอยู่ที่ สอง สาม ห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด นะครับสำหรับสเปคตัวยางเนี่ยบางสื่อเนี่ยเขาก็บอกว่าให้มากับยาง Michelin Pilot Sport อะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าสินคิดว่าลองไปถามทาง GR Garage ดูดีกว่านะครับว่าเขาให้ยางอะไรมาแต่ว่าสำหรับตัวรถ test คันนี้แล้วเนี่ยเขาให้ตัวเป็น Advan Apex มานะครับแล้วก็ประสิทธิภาพของเขาเนี่ยยอมรับเลยว่าดีจริงแล้วหน้าตาเขาเนี่ยโอ้โหดูสปอร์ตมากนะครับตัวล้อเนี่ยผลิตจากโรงงาน Enkei นะครับก็เป็นล้อที่หน้าตาเขาดุดันเนาะแล้วก็ lightweight ด้วยนะครับและที่สำคัญนี่เป็นล้อ forged ด้วยนะโอ้โหเป็นล้อแบบแข็งแรงนะครับแล้วก็น้ำหนักเบานะครับตัวเบรกที่ให้มาเนี่ยด้านหน้าเนี่ยเป็นเบรกสี่ pot นะครับด้านหลังเนี่ยเป็นเบรกสอง pot นะครับหน้ากว้างของตัวดิสเบรกเนี่ยจะอยู่ที่ สิบสี่ เซนนะครับความหนาจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เซนติเมตรนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยจะอยู่ที่ สิบเอ็ด เซนนะครับความหนาเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ด มิลลิเมตรนะครับส่วนตัวเนี่ยสามร้อยแรงม้าคันนี้นี่เอาอยู่นะครับแล้วก็เกือบๆจะไม่พอด้วยซ้ำนะครับก็ถ้าเกิดใครซื้อมาเนี่ยแล้วรู้สึกว่าตัวเองอะ ขับเร็วจริงๆนะครับสินแนะนำว่าอาจจะต้องไปอัปเกรดเบรกถึงถึงแม้ว่าหน้าตาเขาเนี่ยจะให้มาแบบสมรรถนะสูงแล้วสินว่าบางทีเนี่ยอาจจะไม่พอนะครับเราจะเจอช่องอากาศนะครับบริเวณ fender ด้านหน้านะครับตรงนี้เนี่ยมีจุดประสงค์ก็คือว่าลดอากาศที่มันจะไปวนบริเวณซุ้มล้อนะครับเขาจะมีช่องอากาศตรงนี้มาให้เวลาเราขับเร็วๆแล้วเนี่ย อากาศเนี่ยจะถูกรีดออกมานะครับอย่างมีประสิทธิภาพนะครับและที่สำคัญเนี่ยจะช่วยประคองรถในความเร็วสูงได้ด้วยครับโครงสร้างของตัวรถเนี่ยเป็นโครงสร้าง จี เอ ซี นะครับหรือว่า Global Architecture C นะครับเสริมความแข็งแรงของตัวถังเนี่ยด้วยจุดเชื่อมตัวถังที่เพิ่มขึ้นนะครับหลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าการเพิ่มความแข็งแรงของตัวถังเนี่ยอาจจะเพิ่มพวก component ต่างๆอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่สำหรับ Toyota หรือว่า GR Department เนี่ยเขาจะคำนึงในเรื่องของน้ำหนักของตัวรถด้วยนะเพราะว่ารถคันนี้เป็นรถสมรรถนะสูงนั่นเองนะครับแล้วก็ด้านตรงประตูด้านหลังตรงนี้เนี่ยจะเป็นประตูที่ใช้วัสดุเป็นอลูมิเนียมนะครับแล้วก็ฝาท้ายเหมือนกันแล้วก็หลังคาด้วยนะเป็นอลูมิเนียมหมดเลยนะครับแล้วก็ top ด้านบนของหลังคาเนี่ยจะใช้เป็น dry carbon นะครับแล้วก็โป่งล้อด้านหลังตรงนี้เขาไม่ได้ว่าเอาไฟเบอร์หรือว่าเอาพลาสติกเนี่ยมาแปะนะครับคือจริงๆแล้วเป็นการขยายฐานล้อด้านหลังจริงๆนะครับถ้าสังเกตดีๆว่าจะมีการแบบเนี่ยคือสุดที่ตัว fender ตรงนี้เนี่ยมันจะไม่ได้มีตัวเหล็กหรืออะไรพวกนี้เลยนะครับเพราะว่าเขาออกแบบมาให้ฐานล้อเนี่ยเขากว้างขึ้นคือเขาออกแบบมาแบบมีจุดประสงค์นั่นแหละนะครับจะสังเกตว่าเราจะมีไฮไลท์นะครับตัวโลโก้ GR โฟร์ ตรงนี้นะก็ทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยรถคันนี้เนี่ยพิเศษนะไม่ธรรมดานะเขาให้เป็นกระจกเขียวจากโรงงานมาเลยนะครับตรงนี้นี่ดีมากๆเลยอันนี้ไม่ได้ติดฟิล์มนะให้ดูทรงก่อนด้านหลังเนี่ยให้เป็น privacy glass มาเลยนะครับสวยมากๆเลยนะถ้าเกิดสังเกตดีๆว่าเฮ้ยซื้อมาไม่ต้องติดฟิล์มก็ได้ว่ะมันดูลงตัวมากๆเลยและที่สำคัญเมื่อวานนี้สิลองขับดูนะครับสิรู้สึกว่ามันไม่ร้อนเลยอะไปดูพื้นที่การนั่งโดยสารเบาะหลังกันดีกว่านะครับสำหรับตัว GR Corolla นะครับ ตรงนี้เป็นเบาะที่สินปรับขับจริงๆนะครับสินจะให้เพื่อนๆดูกันนะว่า ระยะ legroom แล้วก็ headroom เนี่ยมันจะประมาณไหนนะครับ ส่วนตัวสินมองว่าก็ไม่ได้กว้างมากคือตัวเบาะที่ให้มาเนี่ยเป็นเบาะ bucket seat นะครับ มีระยะ legroom เนี่ยที่จะค่อนข้างกระชับสักนิดนึงนะครับ headroom เนี่ยไม่ได้มีเยอะมากนะครับ ตามสไตล์รถแฮชแบ็กเนาะแต่ว่าเนื้อเบาะต่างๆเนี่ยเขาก็ออกแบบมาได้พรีเมียมนะครับ แล้วที่สำคัญเขาใช้วัสดุค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ คือใช้หนังสังเคราะห์นะครับ สลับกับผ้า suede เนาะผ้า suede เนี่ยก็จะช่วยให้เราเนี่ยนั่งอยู่ในเบาะได้อย่างกระชับนะครับ ซึ่งเขามีแบรนด์ด้วยนะครับที่เขาใช้ผลิตผ้า suede เนี่ยเขาบอกว่าเขาใช้ของ Brinnox เป็นแบรนด์นะครับที่ออกแบบเบาะรถยนต์ เบาะรถไฟชินคันเซ็นอย่างเงี้ยเขาก็จะใช้วัสดุนะครับตัวผ้า suede เนี่ยจาก Brinnox นะครับก็เป็นผ้าคุณภาพสูงนะอ่ะด้านท้ายดีกว่าโอ้โห ด้านท้ายเขานี่แบบ ดุดันมากอะ่ะเราเจอ diffuser ขนาดใหญ่ตรงนี้สังเกตดีๆว่า สวยมากนะแล้วก็ออกแบบมาเนี่ยโดยมีจุดประสงค์ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เวลาไอเสียมันเข้าไปวนนะครับคือเขาจะปล่อยออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับตัวไปป์ตรงกลางตรงนี้เนี่ยจะเปิดปิดตามโหมดการขับขี่ด้วยครับเช่น Eco เนี่ย Eco จะปิดสนิทเลยนะครับแล้วก็ท่อไอเสียเนี่ยจะออกแค่ซ้ายขวาเท่านั้นนะครับเพื่อจะ เพิ่มในเรื่องของตัว pressure นะครับหรือว่าตัว exhaust pressure เนี่ยทำให้รถเนี่ยมันวิ่งออกไปได้ดีขึ้นแล้วก็เงียบนะครับพอเราปรับเป็นโหมด normal เนี่ยก็จะเปิดครึ่งนึงนะครับแล้วก็สปอร์ตเนี่ยเปิดหมดเลยคราวนี้พอเปิดหมดเลยเนี่ยโอ้โหเสียงลั่นเลยนะครับ แบบขับแล้วมันรู้สึกแบบมีอรรถรสในการขับขี่มากๆนะครับด้านท้ายเนี่ยเราจะสังเกตว่าไฟท้ายของเขาเนี่ยฝาท้ายเขาเนี่ยจะล่าๆนิดนึงนะครับไปรับกับตัวไฟท้ายของเขาเนี่ยที่มีความโฉบเฉี่ยวนะคิดว่าโอ้โหสวยมากๆแล้วก็ตัวแบตของ GR Corolla เนี่ยใครเห็นก็ไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้เชื่อป่ะหน้าตาเขาดูดุดันมากๆนะครับอ่ะทั้ง space ด้านหลังอุ้ยฝาท้ายเบามากนะครับอันนี้ไม่ได้เป็นไฟฟ้านะครับแต่เบาจริงอันนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับฝาท้ายด้านหลังเนี่ยมีพื้นที่มาให้เราใช้กันเนี่ยประมาณ สองร้อยกับอีกสิบเจ็ดลิตรเท่านั้นเองนะครับไม่ได้ใหญ่มากนะครับคือฝาท้ายเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากหลายคนอาจจะคาดหวังว่าจะต้องใหญ่กว่า GR Yaris แล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยเยอะแน่ๆเลยอะไรแบบนี้ส่วนตัวสิมองว่า แคบมากนะครับไม่ได้ไม่ได้ใหญ่เลยนะครับและที่สำคัญมันจะมีชุดปะยางด้านล่างตรงนี้มานะครับแล้วก็มีการเก็บแบตเตอรี่ขนาด สิบสอง โวลต์เนี่ยอยู่ด้านหลังหมดเลยคราวนี้มันจะมีพวก component ต่างๆเนี่ยด้านท้ายค่อนข้างเยอะมันก็เลยเซตออกมาเนี่ย ค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับฟลอร์มันก็เลยจะขนานกับตัวฐานของตัวเฟรมตัวถังด้านหลังตรงนี้อยู่แล้วนะสินเลยรู้สึกว่า มันไม่ได้กว้างมากนะครับแล้วก็เบาะหลังเนี่ยสามารถพับได้ หกสิบ สี่สิบ นะครับ ก็เขาเรียกว่าเพิ่ม capacity ในการใช้งานเนาะอ่ะเดี๋ยวเราพามาดูกันดีกว่าว่าถ้าเกิดเราเอาสัมภาระออกเนาะ เราลองเปิดแบบเอาที่บังสัมภาระออกดู เราจะอยากใช้แบบ daily จริงๆนะครับ จะใช้งานได้ประมาณไหนเนาะนี่ อ่ะนี่ลองพับให้ดูเลยนะครับจริงๆมันก็ไม่ได้ยากหรอกมันก็ประมาณนี้นะ มันก็ไม่แย่นะใช่ปะ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันดีกว่าว่า GR Corolla นะจะขับมันขนาดไหนแล้วก็ feeling ช่วงล่างเนี่ยจะเป็นยังไงครับ Feeling การขับขี่ของ GR Corolla เนี่ยนะครับไปในทิศทางที่เถื่อนมากนะ หลักการออกแบบของเขาเนี่ยคือเขาได้แรงบันดาลใจนะครับหรือว่า inspiration ในการทำรถเนี่ยจากสนามแข่งนะครับแล้วก็รายการการแข่งขัน ดับเบิลยู อาร์ ซี นั่นเองนะทั้ง GR Yaris นะครับแล้วก็ GR Corolla ด้วยนะครับ GR Corolla เนี่ยถือว่าเป็นรถที่ฐานล้อเนี่ยยาวกว่ากว้างกว่า GR Yaris นะครับเวลาเราขับแล้วเนี่ย feeling การขับขี่เนี่ยอยากจะบอกว่า มันมีcharacter การขับขี่ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะอย่าง Yaris เนี่ยจะออกแนว lively นะแนวขี้เล่นอะไรแบบนี้ใช่ปะแต่ใน GR Corolla เนี่ยจะออก stable กว่า character มันดูมันมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่านะครับความกว้างนะครับแล้วก็ความยาวของตัวรถหรือว่า daily use ต่างๆเนี่ยใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็อยู่ได้อย่างสบายใจมากกว่า GR Yaris เนอะเพราะว่า GR Yaris เองเนี่ยสินมองว่ารถเนี่ยมันเล็กมากนะครับแล้วก็ระยะเวลาเรานั่งกับคนด้านข้างตรงนี้เนี่ยไหล่เนี่ยแทบจะติดกันเลยนะแต่พอใน GR Corolla แล้วอะมันจะมีความกว้างความยาวอะไรเงี้ยนั่งแล้วมันนานๆมันจะรู้สึกว่าไม่ค่อยอึดอัดนั่นเองอะนะหลายๆรายละเอียดภายในตัวรถเนี่ยเรายกมาจากตัว Corolla ALTIS เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแดชบอร์ดนะหน้าจอ Infotainment ต่างๆนะครับเหมือนใน Corolla ALTIS เลยนะครับภายในของตัวรถเนี่ยหน้าจอ ที เอฟ ที ต่างๆเนี่ยอันนี้หน้าตาคล้ายๆ Camry เลยมาแบบใหญ่โตมโหฬารมากแล้วก็อ่านค่าง่ายมากนะครับอันนี้หน้าจอ ที เอฟ ที เนี่ยใหญ่ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับหน้าจอ Infotainment เนี่ย จะอยู่ที่ เจ็ด นิ้วนะครับรองรับระบบ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะครับและที่สำคัญสามารถใช้ระบบ Telematics ของ Toyota ได้ด้วยนะครับหรือว่า T-Connect นั่นเองนะครับอันนี้สามารถใช้ได้แรงม้าของตัวรถเนี่ยอยู่ที่ สามร้อย แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรเลยนะอันนี้มีการอัปเกรดนะครับจากตัว GR Corolla ก่อนหน้านี้ด้วยนะครับรถเนี่ยแรงขึ้นนะครับ feeling การขับขี่ของเขาเนี่ยสินมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกับรถยุโรปเนาะหลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะขับสี่เนี่ยมัน X-Drive หรือเปล่าหรือว่า Quattro อะไรเงี้ยส่วนตัวสินมองว่าอารมณ์มันจะกระเถิบกระเถิบไปทาง Quattro นะครับเวลามันออกตัวอะไรเงี้ยมันจะ stable มากๆแต่ว่าที่แตกต่างจาก AUDI หรือว่า Quattro เนี่ยสินรู้สึกว่าปลายคันนี้ไหลมากนะครับขับแป๊บเดียวเนี่ยเหยียบ เหยียบกระแทกออกแรงๆเนี่ยขับนานๆเนี่ยสองร้อยแบบนิ่งๆเลยนะคันนี้นะสินลองมานี่โอ้โหอึ้งเลยว่าอุ้ยรถมัน stiffness มันสุดๆเลยนะครับแล้วก็ stable มากๆนะเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรนะครับสามสูบ Double Overhead Camshaft นะครับพร้อมกับหัวฉีด ดี โฟร์ เอส ที นะอันนี้เป็นหัวฉีดที่มีความแรงดันสูงแล้วก็แม่นยำมากๆออกแบบมากับเครื่องยนต์เทอร์โบนะครับของ Toyota เนาะอันนี้เป็นเครื่องยนต์สามสูบที่สมรรถนะสูงที่สุดในโลกนะครับนี่กล้าบอกเลยนะครับรหัสเครื่องยนต์นะครับเป็นรหัส จี สิบหก อี จี ที เอส นะครับอันนี้เป็นเครื่องยนต์ที่ downsizing capacity นะครับแต่ให้กำลังแรงม้าเนี่ยสูงมากๆเลยนะครับมาพร้อมกับเกียร์ gR-dat นะครับหรือว่า Gazoo Racing Direct Automatic Transmission นะครับสับเกียร์ไวมากนะครับเป็น single clutch ที่แบบขับแล้วเนี่ยประทับใจจริงๆนะ shift นะครับการ shift เกียร์ต่างๆเนี่ยมันใกล้กันมากๆนะเวลาเราขับแล้วเนี่ยมันสับไวอารมณ์เหมือนขับ dual clutch เลยแต่มันจะ drop ความไวการเปลี่ยนเกียร์จาก dual clutch เล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับเวลาขับเนี่ยให้อรรถรสในการขับขี่มากนะเมื่อเราขับแล้วเนี่ยเราจะจูน กับตัวรถได้ง่ายมากๆ เพราะว่าเกียร์เนี่ยเขาเหมือนจะสับรอเราตลอดเวลานะเหมือนแบบพอเราขับด้วยความเร็วนี้เนี่ยกำลังมันจะไม่ตกเลยนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยสิลองทดสอบเนี่ยเครื่องยนต์สามสูบนะครับ จะรู้สึกว่าข้อเสียของเครื่องสามสูบเนี่ยคือต้นมันจะวืดๆนิดนึงนะครับ ก็คาดหวังว่าเอ้ยสามสูบใน Toyota เนี่ยทำออกมาเนี่ยมันจะต้องมีอารมณ์วืดๆอย่างนั้นแน่เลย คือคิดสภาพดูดิสามร้อยแรงม้าในเครื่องสามสูบมันจะเป็น feel ไหนวะ แต่พอบังคับจริงๆนะโอ้โห มันแน่นตั้งแต่แบบแบบออกแบบแน่น ๆ เลยอะยันแบบความเร็วปลายเลยอะมันไม่มีวืดไม่มีกำลังตกอะไรอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ถือว่าผมเป็นสิ่งที่เซอร์ไพรส์มากๆเลยอะประหลาดใจมากว่าเครื่องสามสูบมันทำได้ดีขนาดนี้เลยเหรอวะ ถ้าเกิดสมมติเพื่อนซื้อไปเป็นเกียร์ออโต้เนี่ย การสับเกียร์ต่างๆ หรือว่าทำความเร็วเนี่ย มันจะทำงานได้ไวกว่าเกียร์ตัว manual เนี่ย คืออารมณ์เนี่ยมันแทบจะไม่ได้ต่างอะไรจาก manual เลยเหมือนสับเกียร์เองเลยนะ คือสิรู้สึกว่า feel ของเกียร์อัตโนมัติใน GR เนี่ยมันทำมาเนี่ยได้ดีกว่าขับแบบ manual อีกนะ โหมดการขับขี่ของตัวรถนะครับ เราจะมีโหมดการขับขี่นะครับมาให้เราเลือกกันนะ ที่ตรงบริเวณคันเกียร์ตรงนี้มีให้เลือกว่าสามโหมดเนาะ Eco Normal แล้วก็ Sport นะครับสินขับแล้วเนี่ยสินชอบ normal มาก มันไม่ไม่อืดจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้กระแทกจนเกินไปอะนะ แล้วก็ที่สำคัญเราสามารถที่จะแยกปรับระบบขับสี่นะครับ หรือว่าระบบ จี อาร์ โฟร์ ของตัวรถได้ด้วยนะครับ บริเวณ knob นะครับ บริเวณคันเกียร์ตรงนี้หมดเลย ทุกอย่างที่มันจะเกี่ยวกับเรื่องการขับเคลื่อนเนี่ยมันจะยุ่งอยู่ในบริเวณตรงเกียร์เนี่ยแหละ เราสามารถที่จะเลือกได้ทั้งหมด สาม โหมดนะครับสำหรับตัว จี อาร์ โฟร์ ของเขานะ มีตัว normal นะครับ ก็จะกระจายแรงขับเนี่ยอยู่ที่ด้านหน้า หกสิบ นะครับ ด้านหลัง สี่สิบ แล้วก็มี track mode นะครับ ด้านหลังจะเป็น เจ็ดสิบ นะครับ ด้านหน้าจะเป็น สามสิบ นะ อันนี้เป็น rear bias ด้วยนะ ขับสนุกมากนะครับ แล้วก็ gravel นะครับ gravel เนี่ยจะปรับเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ เหมาะสมนะครับสำหรับการใช้งานบนเส้นทางที่เป็นลูกรัง หรือว่าเส้นทางกรวดนั่นเองนะครับ ช่วงล่างของตัวรถนะครับ ด้านหน้าเนี่ยเป็นแบบ MacPherson Strut นะครับ ด้านหลังเป็นแบบ Double Wishbone นะครับ แต่ว่าในตัว Model Year ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยมีการปรับ trailing arm ด้านหลังนะครับ ให้มีจุดยึดเนี่ยสูงขึ้นประมาณ สามสิบมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็มีการปรับน็อตจุดยึดต่างๆเนี่ยหลายจุดเลยนะครับทำให้ stiffness เนี่ยด้านหลังของตัวรถเนี่ยมันดีขึ้นนะครับ ตัวโช้คอัพด้านหลังเนี่ยมีการปรับ rebound spring นะครับทำให้การยืดตัวของตัวโช้คอัพเนี่ยทำได้ช้าลงนะครับ เวลาเราเข้าโค้งเนี่ยการยุบตัวล้อฝั่งที่เป็นในโค้งเนี่ยนะครับก็จะยุบตัวได้น้อยลงทำให้ตัวรถเนี่ยขนานกับถนนได้มากขึ้นนะครับทำให้การเกาะถนนเนี่ยโอ้โหทำได้แบบดีเยี่ยมจริงๆนะครับคราวนี้เขาก็เลยเซ็ตช่วงล่างมาอารมณ์แบบรถแข่งเลยนะครับรถคันนี้เนี่ยมันเป็น toy car จริง ๆ คือเราขับตำนานนะครับคือเราขับเรื่องราวเราซื้อเรื่องราวของ Toyota นะครับคันนี้เนี่ยส่งมอบอารมณ์นั้นนะได้แบบเต็มประสิทธิภาพจริง ๆ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันคันนี้นะครับสินขับเนี่ยจะอยู่ประมาณ เจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับถังน้ำมันเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบ ลิตรนะแล้วก็ range ของการเติมน้ำมันเต็มถังเนี่ยคันนี้นี่จะขึ้นอยู่ที่ประมาณ สามร้ ร้อยสามสิบสาม กิโลเมตรนะครับไม่ได้เยอะเลยนะครับ ตัวพวงมาลัยเนี่ยมีการปรับนะครับ knuckle นะครับในตัวพวงมาลัยเนี่ยให้มีความ stiffness นะครับการเข้าโค้งต่างๆเนี่ยการ control ของตัวรถเนี่ยคมมากขึ้นด้วยนะครับรองรับกับ stiffness ของตัวช่วงล่างเนาะเวลาเราเข้าโค้งต่างๆเนี่ยด้วยความที่มันเป็นขับสี่ด้วยนะโอ้โหมันเกาะถนนได้ดีจริงๆนะครับมันแบบไปแบบเนียนๆเลยอ่ะมันแตกต่างจากรถขับสองอย่างชัดเจนเลยไปลองขับกันดูสิว่าสุดยอดมากๆอัตราเร่งเขาดีจริงๆครับระบบความปลอดภัยเนี่ยเราจะได้ Pre Collision Warning นะครับ Lane Departure Assist นะครับอันนี้ก็จะดึงพวงมาลัยเวลาเราออกนอกเลนเนี่ยเขาจะมีแบบดึงๆให้ด้วยสั่นๆให้ด้วยนะครับแล้วก็ได้ Rear Cross Traffic Alert มานะอันนี้ก็มีให้นะครับ Component ต่างๆเนี่ยในช่วงล่างเนี่ยเขาจะใช้เป็น Lightweight หมดเลยนะครับเพื่อที่จะลดน้ำหนักใต้สปริงเนี่ยหรือว่า unsprung weight นะครับทำให้การเข้าโค้งหรือว่าการทำงานของตัวช่วงล่างเนี่ยมันทำได้คมนะครับแล้วก็เก็บอาการได้ดีด้วยนะอันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความพิเศษเลยนะครับสำหรับตัว GR Corolla นะครับเดี๋ยวเราไปดูศูนย์ถึงร้อยกันดีกว่าศูนย์ถึงร้อยใน GR Corolla เนี่ยจะดิบจะเถื่อนขนาดไหนนะครับจากเครื่อง หนึ่งจุดหก ลิตรเทอร์โบของเขาอะนะสามสูบนะให้เพื่อนๆดูกันว่าสับเกียร์เนี่ยเป็นยังไงด้วยครับเดี๋ยวสินจะทำเป็น Sport Mode นะครับแล้วก็ตัว จี อาร์ โฟร์ เนี่ยจะใช้เป็น Track นะครับเดี๋ยวลองดูนะว่าเวลามันกระแทกออกมันจะกระแทกแค่ไหนนะครับสาม สองไปครับ โอ้โห ร้อยแล้วอะ มันกระแทกปักปักปักออกนะอันนี้ใน sport mode นะครับแต่ถ้าเกิดใน normal เนี่ยมันจะไม่กระแทกออกแรงขนาดนี้นะครับลองไปทดสอบกันดูสิว่า หลายคนที่ชอบความดิบความเถื่อนเนี่ยสินว่าหลงรักรถคันนี้แน่นอนเลยนะครับเนี่ยตัวช่วงล่างสังเกตไหมเส้นที่มันเป็นตัวซีเมนต์เนี่ยมันจะ เขาเรียกว่าซับแรงได้แบบ เขาเรียกว่ารู้ทุกอนูอะแล้วถ้าอยู่วงเลี้ยวเนี่ยก็แคบนะครับคือ นี่นะครับลองกับรถดูอะไรดูเนี่ยสินว่าใช้งานจริงๆเนี่ยกระชับมากนะครับใช้งานง่ายมากอารมณ์เหมือนขับ ALTIS นะ ALTIS แบบว่า ก็ ระยะฐานล้อต่างๆเนี่ยก็พอๆกันนะเนาะระยะฐานล้อของรถ GR Corolla เนี่ยจะอยู่ที่ สองพันหกร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรนะครับก็ถือว่าเป็นไซส์ compact อะเนาะขับง่ายครับขับในเมืองนี่ขับง่ายมากนะครับคือตัวเบาะที่ให้มาเนี่ยนะครับเป็นเบาะที่นั่งสบายมากอะเนาะมันไม่ได้แบบ bucket seat จ๋าจนเกินไปอะนะมันเป็นทั้งที่เป็นโมเดลสปอร์ตเห็นว่า Toyota Motor ประเทศไทยเองสเปคตัวเบาะมาสินว่าตัวเบาะตัวนี้ดีมากนะครับลำโพงที่ให้มาเนี่ยให้มาทั้งหมดหกตัวนะครับก็เสียงดีนะครับสินว่าใช้ได้เลยนะครับแต่เมื่อเราขับเร็วๆไปแล้วอะมันจะถูกรบกวนด้วยตัวเสียงลมเสียงพวกรถ noise ต่างๆเนี่ยมันจะมารบกวนการฟังเพลงของเราได้นะครับอันเนี้ยเป็นพื้นฐานเลยของรถสปอร์ตนะครับเป็นรถสปอร์ตฝั่งญี่ปุ่นที่ทำออกมาได้ดีจริงๆแล้วก็เถื่อนจริงๆนะครับแล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆนะใครที่ต้องการรถที่ขับสนุกนะครับเสพตำนานเสพคอนเซปต์การออกแบบพัฒนารถนะมาจากสนามแข่งรายการการแข่งขันต่างๆนะครับจาก Toyota นะครับสินเชื่อว่า คนที่ซื้อรถคันนี้ไปเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เราจะได้อารมณ์นะครับ เราจะได้ตำนาน เราจะได้คอนเซปต์เนี่ยเต็มร้อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยอ่ะ คือมันมาทุกเม็ดเลยนะทุก detail ของตัวรถเลยนะครับ ใครที่สนใจรถ GR ทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น GR Yaris GR Corolla GR 86 หรือ GR Supra นะครับ สามารถเข้าไปดูได้ที่ GR Garage ทั่วประเทศครับ สำหรับราคาของ Toyota GR Corolla นะครับ คันนี้เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้แล้วนะ ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ สี่ล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคานี้เนี่ยเราจะได้ Ultimate Car นะครับ แล้วก็ได้ Ultimate Experience ด้วยนะครับ จาก Toyota Motor ประเทศไทยนะครับ ราคานี้เนี่ยนะครับจะได้ GR Service Package นะครับ นานถึง สาม ปีหรือ หกหมื่น กิโลนะครับ Roadside Service Package นะครับ นานถึง ห้า ปีนะครับ และ GR Track Experience Package นะครับ จะได้ร่วมกิจกรรมนะครับ เอารถของเราเนี่ยไปลงสนามด้วยนะ แล้วก็ได้ GR Collection Souvenir ด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับจะรวมอยู่ในราคา สี่ล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Toyota เองเขาบอกว่าเขาจะ create นะครับสังคมของ GR เนี่ยให้แบบแข็งแรงในประเทศไทยนะครับให้มารวมตัวกันสำหรับคนที่สนใจนะครับสามารถเข้าไปจองนะครับ GR ทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น GR Yaris GR Corolla GR 86 หรือว่า GR Supra เนี่ยได้ที่ GR Garage ทั่วประเทศนะครับ สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่เว็บไซต์ของ Toyota Motor ประเทศไทยครับ วันนี้ขอบคุณรถยนต์ทดสอบนะครับจาก Toyota Motor ประเทศไทยด้วยนะ ที่เอา GR Corolla คันนี้นะ มาให้เราทำคอนเทนต์กันนะครับ ถือว่าเป็นคอนเทนต์ที่พิเศษจริงๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Sinassada ด้วยนะครับจะเป็นคอนเทนต์เรื่องรถยนต์ไลฟ์สไตล์นะครับ การเดินทางแห่งความสุขครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ